แล้วก็อันนี้เฮ็ดเฮาเนาะพี่น้อง ได้เพิ่นค้างน้ำไว้ ไปเลย แต่แบบไอ้ตู่เฮาจะได้หน่อยเดียวนึง
จังสิโปะ
แต่เฮ็ดดอกงามๆเนาะ
ชิมก่อนก็ได้เนาะ
จิ้มอยากคือเฮ็ดพี่เบื่อนี่
พวก โอ้บ่เบื่อดอกคันเบื่อก็สิฮู้อยู่ดอก เป็นหยังตาย
นี่
เฮ็ดเบื่อว่ะ
มันว่าเฮ็ดพี่เบื่อเนาะ ชิมดู
แม่นบ่เฮ็ดพี่เบื่อ
เฮาเบิ่งอันนั้นมันอยากคือเฮ็ดพี่เบื่อ
แม่นแม่เบิ่งอันนี้มัน
เอ้าเฮาสิบ่เบื่อบ่ซักแกงคือกัน สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะเฮามันเหลือแดด <laughs> ในคลิปนี้ทิพย์ก็สิมาลงครัวเนาะมาลงครัวอันแกงเห็ดกินข้าวเช้าเนาะเพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องลงสวนเนาะแต่ว่าตอนนี้ต้องกินข้าวก่อน <laughs> บ่ทันได้กินข้าวเนาะซึ่งพอดีมีเห็ดอันมื้อก่อนที่ซื้อเห็ดอันที่มักหันมาไว้เนาะมาแบบนึ่งไว้นึ่งแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่า อันมื้อนั้นเห็นเปิ้นขายหลายแล้วอันเห็ดกำลังงามๆเนาะแล้วก็มันก็ถูกแหน่แล้วทิพย์ก็เลยแบบซื้อมานึ่งไว้เนาะแล้วก็เลยแบบว่ามื้อนี้ก็เลยแบบ จะเอามาแกงกินเนาะแล้วก็มีพี่น้องถามแบบเอาเห็ดมาแล้วเฮ็ดหยังกินเนาะเดี๋ยวจะมาเฮ็ดในคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ก็คือเห็ดอันนั้นที่เราจะเอามาแกงเนาะเอาออกมาแต่ตู้เย็นบ่ทันได้อัน สะเด็ดน้ำบ่ทันได้แบบน้ำก่อนบ่ทันได้ละลายซ้ำนะ นี่ข้าวเบื่อมาแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเอาอันน่ะอิหยังเกาะ หัวสิไคร้เนาะแล้วก็ผักติ้วแล้วก็ผักอีตูเนาะเดี๋ยวสิไปหาอยู่สวนเนาะพี่น้องเบิ่งว่า อันนั้นมันสิมีบ่ <laughs> ผักอีตูเอ้ยผักอิหยังเกาะผักติ้วนี่ต้องเข้าป่าเนาะเดี๋ยวสิขี่รถไป อันนี้เฮ็ดเนาะตายแช่น้ำไว้ล่ะอู้บ่แช่นะนี่คือบ่แช่มื้อทง
เป็นหยัง
เอ้ามันก็จางแหละ
เอาแกะมันก็ออกหนังมัน มาเสียบ่
แล้วน้ำก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันต้องมีน้ำเนี่ยล่ะบ่ต้องแช่ก็ได้ คิดว่าเพิ่นสิแช่เป็นธงเพราะว่าแช่ทั้งอันเฮ็ดเลยเนาะพี่น้อง <laughs> เออ
อีเสียเป็นทง
พูดกันเอาแนวทับไว้แหละ ไปหาเอาอุปกรณ์เอ้ยเครื่อง เสริมก่อน เอา ครับ ตายหมวกแดงที่หมวกสีดำ <laughs> หมวกตัวนี้ใส่คุ้มค่าเนาะพี่น้องซื้อพร้อมเดียวกับโบใส่ผมสีดำน่ะเนาะซื้อมาแต่ปากเซแต่ว่ามักใส่อีหลี <laughs> คุ้มค่าอยู่ที่ซื้อ ทหารนี่ก็สิไปนำตลอดเนาะพี่น้อง อ่ะอ้าวอันนั้นกัน
หายกันอยู่ว่างได้นี่อยากมากมันได้ ไม่ทำ
ไปเอาผักติ้ว
ใช่เลยค่ะ
เนี่ย จะเอ ไปหาผักติ๋วได้ดิพี่น้อง นี่ ได้แล้วหยอดหนึ่ง โอ้ทิพย์ยังสิห้าแบบว่าผักติ๋วนี่ห้าอันเอาไปปลูกอยู่พี่น้องปลูกปีกายนี่มันตายปีนี้ปลูกใหม่ก่อนเดี๋ยวเมื่อก่อนนะครับมาผ่านแมงแคงอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งว่ามันยังมีบ่แมงแคงอยู่นี่ ยังมีอยู่พี่น้องดูนี่ คนมาอ้วนๆนี่ ค่ะ เนี่ยอ้วนๆบักกึ่ง นี่แล้วค่ะมองนี้ แต่ว่าทิพย์เคยได้แมงแคงเหี่ยวเซต้านี่โอ้จนแม่ได้เอาน้ำนมใส่ให้ นี่เนาะ มีแต่ตัวอ้วนๆนี่เอ๊ะแมงแคงจะได้มาหาอีกแล้ว นี่พี่น้อง มา ต่ำๆนี่ เด้ถ้าไก่ใส่อีกนี่นะฮะ มีแมงแคง แต่ว่าสิบ่เพิ่มเก็บเนาะมันสิเหนียวใส่มือ มันบ่มีหนามใสมันสิแสบ ลายอยู่เด้พุ่นน่ะโอ้ป้า อยู่ท้องมักลาย พุ่น เป็นกำอยู่ แนมไก่มันอาจจะบ่เห็นเนาะ ดูกกนี่ กกนี่มือนั่นก็ลายได้นี่ โอ้มีอยู่ เสียมาผ่านแมงแคงอีกหอบก่อนพี่น้อง ยังมีแมงแคงอยู่เนาะ แล้วก็กกมือนั้นที่เขาผ่านอยู่พุ่นมันหน่อยมือนั้นเดียวมือนี้ก็คือสิมีอีก นี่ผักติ๋ว ไปใส่แกงเห็ด ถ้าแกงเห็ดบ่มีผักติ๋วนี่มันกะแบบว่า คือบ่แม่นแกงเห็ด นี่ ว้าย ให้ตายไปเบิ่งเห็ดทางนั้นว่ามันออกอีบ่มือที่เขาเก็บมื้อก่อน เพื่อได้ตื่มกัน นี่ ติ๋ว แต่ก่อนแถวนี้เฮ็ดสิลายพี่น้องแล้วบัดที่นี่ ทางป่าไปทางป่าไปแล้วมันก็เริ่มบางเริ่มแบบ บ่อยากเป็นป่าแล้วเฮ็ดก็เริ่มบ่อยากมีแล้วตะกี้โอ้เฮ็ดแถวนี้นี่ญาติกันแบบมะลึบพึบพับไปแบบ ไปป่านี่ <laughs> เป็นหมู่บ้านนู่นน่ะไปหมดสุขุทุกคน <laughs> ไปญาติเฮ็ดคนเต็มอยู่ป่านั่นแหละ แต่เก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีบรรยากาศแบบนั้นให้เบิ่งแล้วอยู่นี่ ฮะ เนาะอันนี้หัวสิไข่เฮา เดี๋ยววันนี้ก็
อืมจะลานรถนะ
กลับไป เบิ่งอันนี้เนาะพี่น้อง หัวสิไข่ที่ปลูกแต่ปีที่แล้วนี่มันบ่ตายเซยเนาะ ยังอยู่เซย ทนแหลงทนฝนอยู่ ไปบัดนี้กลับ
ให้เขาขับบ่ มันใจบ่
ไปเพดากลับเพดา เดี๋ยวแต่ว่าขอไปเบิ่งแม่แข้งอยู่กกนี่ก่อนว่ายังมีอีกบ่เบิ่งดูว่าสิ ยังมีอยู่บ่แม่แข้งเนาะ ใบเริ่มอยากแก่ละ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ นี่ ห้องนี้ แล้วก็นี่เนาะพี่น้อง ยังมีอยู่ โอ้นี่ยังมีอยู่นี่ เดี๋ยวสิได้มาผ่าดีกว่า โอ้นี่เด้ นี่ ยังอยู่เนาะ แสดงว่ายัง ทางป่านี่ก็ต้องยังนี่โอ้อันนี้30,000ยังอยู่พี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิได้มา ผาดให้ พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็สิ กินให้เบิ่งเนาะเพราะว่าบางฐานอาจจะรู้จักแมงแคงหรือว่าเคยกินแต่ว่า บางฐานอาจจะบ่เคยกินเนาะ แล้วก็มีพี่น้องถามมาว่าเอาแมงแคงมาแหละเอาเห็ดหยังกินเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อหน้าทิพย์สิมา เอาใหม่แล้วก็เมื่อแต่งกินให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บัดนี้ก็ยังขาดผักอีตูเนาะ เบิ่งดู แม่นดิซ่าว่ามีน้อยหนึ่งว่าซั่น เออว่าสิไข่อยู่นี่ก็มี เด้ หน่อยหนึงคือสิแม่นเท่านี้นะพี่น้องแม่นบ่ผักอีตูนี่ ผักนางรักเนาะ พอดีหอมหน่อยๆแหละถ้าแหละทิพย์จึงว่าแบบอยากลงสวนเนาะอยากเฮ็ดเวียกสวนให้มันอยู่โตอีกหน่อยหนึงก่อน เพราะว่า แม้แต่ผักอีตูก็ยังบ่มีกินพี่น้องพื้นที่บักหลายๆเนาะ บางเทื่อแบบ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบเราเฮ็ดได้เราก็บ่จำเป็นต้องซื้อแต่ว่ามันบ่มีนี่ไงทิพย์จึงว่า เคยไปอยู่ในเมืองมาแล้วเคยเห็นแบบ <laughs> โอ้ยขึ้นจังซั่นลงเดี๋ยวนี้ เคยเห็นแบบว่าอันนั้นนะโอ้ยสิตกลง เคยเห็นแบบพื้นที่ที่แบบใส่ บ่มีฮอดบ่อนสิปลูกผักกินเนาะตอนที่อยู่หอพัก ต้องได้ปลูกใส่กระถางหรือบ่กับก่อดินซีมังขึ้นมาแล้วก็ปลูกเนาะก็เลยแบบกลับมาเห็นพื้นที่ที่มันกว้างใหญ่แล้ว บ่มีหอนแนวสิปลูกไว้กินก็เลยแบบรู้สึก ว่าอยากมาพัฒนาบ่อนนี้เบิ่งไปไปไป แลนเก่งนี่ต้องได้จับไว้ เนาะพากัน เข้าครัวก่อนบัดนี้ไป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 ย่างไป
เอาวะ
ใส่พอเลยใส่อีกนิดนึง เอาเค็มขุ่นจะหน่อยเนาะพี่น้องมันจังแซ่บมันต้องพอเบื่อ
ใส่มะเขือ
แล้วก็อันนี้เฮ็ดเฮาเนาะพี่น้อง ได้เพิ่นค้างน้ำไว้ เอาลงเลย หัวชีไคลงไป ผักติ๋วลงไปเนาะ อันนี้สายตามข้าวเบื่อ
มันคือบ่หมุน
ฮะ
มันบ่เลยคือเทื่อ
อ้าวสากข้าวเบื่ออันนั้นมันบ่น่า ตอนนี้เห็ดผดเลยนะพี่น้อง อันนี้พอดี แกงเห็ด ปืนแกงคือว่าบ่ถือปากก็ได้ <laughs> ต้องเถอะตัวเองแกง เอาเกลือลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ เอาลงเลย เป็นตาแซ่บขนาด มันต้องเข้มข้นจักหน่อยที่มักแบบเข้มข้นจักหน่อยแต่ว่ามื้อนี้เราสิบ่ได้แกงใส่ยะนางเนาะ แต่ว่าปกติที่มักแกงแบบใส่ยะนางจักหน่อยมันก็เข้มข้นดี ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้อง พอดีเลยกินตอนแบบหิวๆมันจึงแซ่บ เริ่มผดแล้ว พอดีบ่ขุ่นปานใด นี่เนาะตอนนี้น่ะผดแล้วพี่น้อง เราสิเอาตองปลาแดก เฮ็ดมันบ่สุกเกินเนาะ ปลาแดกนอนไว้ขนาด
เฮ็ดมันสุกแล้ว เฮ็ดมันสุกแล้ว
ให้มันสุกเลย แม่น
อ้อหนึ่งเด้
เฮ็ดเท่าหนึ่งหมดเลยเนาะ ใส่ปลาแดกนิดหนึ่งเนาะพี่น้องบ่ใส่หลายเพราะว่า ทิพย์ยังกินอันนั้นแหละแต่ก็กินได้แต่ว่าบ่ให้มันเค็มหลาย แต่ว่าบางคนอาจจะว่าส่ำนี้เค็มแล้ว <laughs> แต่ว่าปกติกินแบบเค็มกว่านี้ มาลองมา หอมเลยได้นี่ มาซิมเนาะ แซ่บเลย แซ่บแล้ว ขนาดยังไม่ได้ใส่แป้งนัวเลย เอาอีกโอ้ย <laughs> เกือบ ความ ใส่กัน นี่เขาก็เอาแป้งนัวใส่เลยเนาะ ใส่แค่นี้พอ
เป็นนัวใส่หน่อยหนึ่ง
ฮะ
เป็นนัวใส่หน่อยเดียว
บ่พอวะ
บ่ฮู้
วันนี้
ชิมบ่
สิบิ นัวเลย ได้แล้วพี่น้อง เรียบร้อย ไข่ตู่เขาจะได้หน่อยเดียวนึง
จังสิปรุง
<laughs> มันอะนะมันน้อย
เกือบ เกือบเราสั่งปรุง
อ่ะ วันนี้เรากับตักเสริมเนาะ หอมขนาด ป้าเฮ็ดมีแต่เด็กเอ้ยมีแต่เด็กว่าซะมีแต่เฮ็ดดอกงามๆเนาะ งามขนาดหอมๆพี่น้องนี่ผักขาวเฮาเนาะเป็นตะแพงขนาดตอกปอกอยู่
ยังไม่สอบ
พี่น้องตอนนี้กะแกงแล้วเป็นเหี่ยวหอยดิ
ไอ้ดำบ่เข้าบ่
นี่ เนาะเอามากินเขาแหละ
เอากินแล้วต้องเอา
นี่เนาะพี่น้องมาลงมือวันนี้เอาดอกได้ดอกงามๆพี่น้องหวานแล้วอย่าไม่หอยเฮ็ดไอ้มันอมความหอมเนาะมาลองจิ้มมึงใจ
ไอ้ดำไอ้ดำ
อ๋อจิ้ม
ชิมได้ไหม
ผมยังบ่ได้สวยนะชิมก่อนก็ได้เนาะ
ชิมชิม
ถึงดู
มันทันได้ล้างนะ
ตีมือเด้กินไหม
เอาเลยเอาเลย มันเป็นลองมึงนะพี่น้อง
เป็นไง
แซ่บพี่น้องบ้านเฮา
อ่ะมา
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดโป่งเฮ็ดอันนะพวก
อยากคือเฮ็ดพี่เบื่อนี่
โอ้บ่เบื่อดอกคันเบื่อก็สิฮู้อยู่ดอก
ให้ดอกคนบ่เบื่อดอก
อ่ะมาเออเป็นไง
ซึ่งเขาบ่กิน
แซ่บ
แซ่บใส่แม่นิสาอยู่ใส่ เอามาซีมันกันเนาะพี่น้องแซ่บดีอันนี้บ่
แซ่บอีหลีเด้อค่ะ
ได้
คือมันมีสิทธิ์สร้างรายได้คือว่าจั่งซี้เนาะ
เพราะว่าข้าวแกงมื้อก่อนนะไผเป็นคนแกง
ว่าสิทธิ์ช่องถูกระงับ
แซ่บคือนี่
บ่แซ่บเนาะแกง
นี่เขา
คืน
มื้อก่อนเนาะ
กาวิดีโออันนี้ได้ทางการ
นี้ข้าวต้ม ต้มเห็ดละโงก
นี่เนาะพี่น้อง
เรื่อง
เฮ็ดพี่เบื่อจะกินมันเนี่ย
กิน
พระเจ้าว่าเฮ็ดมีเบื่อก็ยังให้หมูกิน
กินก็ต้องกินตอนมันร้อนๆมันจึงแซ่บแล้วก็เวลาแกงหั่นน้ำอันนั้นสิเหนียวๆจักหน่อยเนาะแซ่บคือแบบนี้น้ำมันจะแบบว่าเหนียวๆจักหน่อย
แล้วสิเอาลงคลิปเพิ่นสิลงให้เบิ่ง
แซ่บดีเด้
เอาสิลงแบบนี้
กินกับข้าวเหนียวมันฮ้อน
อัปโหลด
มันบ่ฮ้อนหลายดอกดอกน้อย
มาคือ 19 นาทีมาคือตัวนี้
หิวข้าวเลย
แซ่บแฮง
คือในนี้เขาใส่แต่คำอธิบายอย่างเดียวเลย
หิวข้าวเดี๋ยวนี้จักโมง
จักโมงแล้วดำ
บ่ได้ใส่หยังในชื่อก็ยังบ่ได้ใส่บ่รู้
9:30กินข้าวเช้า 9:30
เอาออกเนาะ เฮ็ดพี่เบื่อนี่เนาะ
แบบว่าจะเบิ่งคลิปต่อไปซื่อ
แซ่บแฮง
เฮ็ดพี่เบื่อนี่เอาออกเนาะ
แม่นบ่เฮ็ดพี่เบื่อ
นี่บ่
เนี่ยเบิ่งอันนี้มันบ่คือเฮ็ดเห็นดะ
เขาเรียนว่าคลิปเมื่อไหร่นะเด้หน้าคลิป
เออก็บ่กิน
ให้ไอ้ดำได้กิน
มันคือบ่ทัน จังหวะมันหมดตัวนี้เขาก็ยังงงอยู่ตัวนี้
มีตัวนี้
มันต้องหอนแล้วมันใหญ่เด้นี่
มีตัวนี้
บ่ติดเนาะ
ฮะ
มันต้องหอน
ครับนี้
อืม
มีคลิปเดียว
จับจอมันสักกะสิ
นี่รายละเอียดเราต้องได้ใส่
มาที่ออกลูกวะ
แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดมันน่าจะอยากเซาออกเลยเนาะ
ซึ่งตัวอัพในได้สอัพคลิป
มันลายมื้อแล้ว
นี่คือเรานี่ใส่รายละเอียดข้างในเลย
ฝนมัน บ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง
ไป
อันนี้แท็ก
หอน มาที่ออกลูกวะ
<laughs>
รายละเอียด
มันขวัดเนี่ย
รายละเอียด
อืม
คันเรา
ไป
ไม่ออกลูก
มาวางใส่นี่คำอธิบาย
มาสิเอาลูกอ่ะ มาขวัดข้างล่างพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดมัน
โอ้
สำเร็จ
ตัวนี้ก็ติดคือกันนะ
อืม
นะ นี่คือตัวก็ลบ <laughs> บ่ผ่านลบก็ได้ ในส่องบ่ผ่านกดเอาลบก็ได้
อืม
ตัวนี้ก็ติดนี่ตัวช่องในซอง
แล้วว่าให้ติดได้เพลง
บ่ตัดออกหั้นแหละมันแฮ่งสิบ่ผ่านกฎนะ
หัก อืม
ลองตัดเอา ตัดไป
ยูทูบเบอร์คุยกันลมกัน
ตัวนี้ก็ติด โอเคเสียง เพลงกระแสเข้ามาครับ ติด
ไม่เพื่อให้ใส่เบอร์วะนะเบอร์โทรศัพท์ผมเป็นอะไร ตะกี้คือบ่ได้เป็นอะไร
ยืนยันอีเมลติ
ฮะ
อีเมลบ่ปลอดภัย เป็นหยังตาย
นี่
เฮ็ดเบื่อวะ
พี่เบื่อเฮาว่าได้
ฮะ
เฮาว่าเฮ็ดพี่เบื่อว่าจ้ะ
บ่แม่นติ เฮ็ดดำนี่แหละแต่มันซ้ำติบ่
เสร็จสดน้ำตาใหญ่โปนี่ก็ยังติด
น่าอันผืนล่างมันนั่นคือพี่เบื่อนี่
ซ้ำบ่ แม่นบ่ อันนี้เด้อันนี้ก็แม่นบ่ นี่แม่นบ่
เฮ็ดกิน
มันว่าอันนี้เฮ็ดพี่เบื่อเนาะ
ชิมดู
หึ
ชิมดูจากไอ้ลำเพยแล้ว
คันเฮ็ดพี่เบื่อเขาบ่เอามาใส่ติ
โทรศัพท์เครื่องหน่อยอยู่น้ำเจ้าบ่ อ่านรหัสมาให้นะ
เก็บจิ
อย่า
เศร้าเลย
แซ่บแห้ง
เพชรเลย
อืมบ่ได้เผ็ด
เผ็ดวะ
เพชรก็กินดึกตอนมันเพชรนี่
อืม ออกอีกจากที่เสือ
ว่าสิกินหอนๆก็เย็นก่อนเนาะ
เย็นและเป่ามัน
ว่าสิกินนอนๆนะ <laughs> คือเปล่า
ที่ว่าเห็ดอันนี้มันน่าจะเก็บความร้อนได้ดีเนาะคล้ายๆคือเห็ดละโงกเนาะมันนานเย็นอันนี้น่าจะเป็นเห็ดโป่งน่าจะเห็ดโป่งแม่นบ่หรือเห็ดดิน
อิหยังคือว่า นี่คือเฮ็ดที่เบื่อ
แม่นบ่เอาสิบ่เบื่อว่าจะแกงใส่กัน
บ่เบื่อ
เอาใหม่ก็
ชิมลองมาเลยอ่ะ
แม่นบ่เห็ดพี่เบื่อ
เฮาเบิ่งอันนั้นมันก็คือเฮ็ดที่เบื่อ
แม่นในเบิ่งอันนี้มัน
เอาเฮาสิบ่เบื่อว่าจะแกงใส่กันนี่
นี่ก็คือเห็นนะ
บ่เบื่อดอก
ถ้าเฮาเบื่อเฮาเบื่อจนจะกินหนึ่ง
หนึ่งเนาะ
ที่
เอามันหนึ่งให้กันหัวเดียวกันเนาะ
ว่าคือบ่เห็น คือบ่
กินแบบเริ่มระแวงขนาดว่าซั่นอันนี้เด้
ว่าอยู่คือเดียวก็เคยหลบนะ
อันนี้เด้หน่อยแม่นบ่หน่อย
บ่
นี่
หลบ
ปกติมันเป็นมันนะ
อันนี้เด้
บ่แม่น
คลิปเฮาลง
นี่ใบมันแหล่ๆทางใน
คือสิ
ใบ
เนาะ
นี่คืออยู่ในอัน
แหล่ๆข้างในแหละแม่นวะ
นี่คืออยู่ในอีซังในขี้ควาย
ดูว่าบ่เห็นแล้วบ่เห็นบ่ลบ
มันคือบ่เห็นบอกว่า
นี่
โอ้หรือว่าเห็ดเลือดบ่
บ่
บ่แม่นคือ
ต้องลบอีก
แม่น
บ่เฮ็ดเหลืองในโคกเฮ็ดเบื่อ
ลบอยู่หลังบ้าน
มันมีหมูมันได้ แต่
อันนี้แม่นบ่
ลักษณะยังคือคล้ายหมูเฮ็ดปวกเนาะ
เราก็เข้าไปบ่ได้นะครับ
มันก็มีเห็ดเบื่อนะ
เบิ่งคลิปทุกอัน
เห็ดแล้วคือเห็ดอันนั้นมันมี คือเห็ดเผิ่งก็บ่แม่นเห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิงแต่บ่แม่นเห็ดเผิง
อืมทางเทิงน้ำมันนี่คือเห็ดเผิ่งแต่ว่าทางผืนมันแบบนี้มันบ่แม่นเห็ด
คนหลังบ้าน มันเดียวแล้วก็ก่อนนะ
แต่ว่าเก็บมาเรื่อยๆแบบไปหลังมันเห็น
ยินบ่
บ่ได้
มันเป็นอะไรคันเห็ดบ่แม่นเห็ดเผิงอะ
โล
มันบ่คือร้านผืนมันผืนอันนี้มันแม่นบ่คือเห็ดเผิ่ง
นั่นนี่เราไปเด้อ
อืม
คลิกใส่วิดีโอ
แม่นบ่พี่น้องแม่นเห็ดเปื่อบ่เนี่ย
บ่บ่จำจึงก็ได้คลิกใส่แล้วเออมันเข้ามาพี่กามิกอยู่เทิง
พื้นแหล่ๆมันสีอันนั้น
ไป
ก็บ่เคยกินคือกัน
ลืบมันสี
เนาะหรือมันเลิก
ลบบ่
ลืบแล
ลืบเลิกๆวะ
ลบออกจาก YouTube
แล มันเป็นบ่ตาอยาก
อืมอืม
อีพี่อันนี้กว่า
อันนี้บ่ได้กินถ่ายคลิปเด้อพี่น้องกินแบบแซ่บอีหลี
กินหิวข้าว
กินหิวข้าว
หิวข้าว อืม
ถึกดังเหียนแพงแล้วเนาะ
เบิ่งไอ้ดำว่าตากแดดไล่ตากแดด
แม่น ถ้าดำมานอนดึก
เป็นหยัง เป็นน้ำนอนดึก <laughs> เออ
แกงหรือกินเห็ดเพาะแล้วไปเห็ดเพาะ
เออคือบ่มีเห็ดเพาะเนาะ
มันบ่แสบเลยเพาะ
ฮะเพาะนางแสบ
โอ้แซ่บเลยเนาะเห็ดเพาะนาง
เราบ่มัก
แกงแกงมาแซ่บแฮ่งแซ่บอืม
มาใส่ซื้ออยู่พี่ ต้องได้เฮียนหลายอย่างไปเด้อ
มันหอดเนื้อของขาวยำ
แซ่บบ่ ป้าแต่ละมื้อกำไรบ่มี
โนโน่เนาะ
บ่มี
โนโน่ บ่เกี่ยว
เนาะ
โนโน่
โนโน่ดู โน่ดู
หาย
ไม่ตาย
ดูดู ใส่เมียเด้
หาย
สีดูใส่เมียเด้
แมงแคงนะยังมีอยู่หน่อย
ไม่ใช่เมีย
บ่ได้ไปผัดแมงแคงมาขัวกินเนาะ
ฮะเมียเด้
มื้อหน้าเขาจะบ่ได้กินซะ
เอาลืมผู้ใดก็บ่ได้กิน ลืมว่าสิกินตอนค่ำ
ซองมื้อพู้น
หายได้
เมียเด้สีเมียดู
กะพี่น้องเนาะคลิปนี้กะ
ยังจะสีกินหอยแดง
สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราก็สิไปอัน เฮ็ดหัวเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้ลงสวนพาตายลงสวนไปออกแรงงานเนาะ กะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทิพย์ด้วยเนาะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่กะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
ตายไอ้ดำ